ไม่รู้มันจะติดนานแค่ไหนนะแต่จอดรอดีที่สุด โอ้นี่รถทัวร์ เขาเรียกว่าอะไรนะทัศนศึกษาเหรอโอ้โหคนเยอะมากเลยครับบนรถทัวร์1 คัน2 คัน3 คัน4 คันไม่มีสักคันนะแล้วก็ มีฟาสด้วยนะนี่นะ โอ้โห มีรูป R35 อยู่ข้างตัวรถด้วยนะ ดูจาก บุคคลในรูปก็มีวินดีเซลมีพี่พอลวอลเกอร์แล้วก็มี พี่ดเวนจอห์นสันนะครับเดอะร็อกนั่นเอง ก็อยู่บนปกนะมันก็พอจะเดาได้ว่ามันคือ Fast 5นะครับแต่สำหรับผมแล้ว Fast 5นี่ถือว่าสุดจริงๆนะ เขาเรียกว่าอะไรมันโคตรเอาเลยนะ ถอยจ้า
กรุณาอย่าจอดรถกีดขวางทางม้าลาย ขอบคุณค่ะ
ตัวว่าไม่มีใครฟังอ่ะ <laughs> นี่เปล่า
กรุณาอย่าจอดรถกีดขวางทางม้าลายขอบคุณค่ะ
นี่เปล่า ไม่รู้อ่ะแล้วแต่เจ้าที่จอดรถมอไซค์เยอะแยะนี่ ไม่จอดกันไม่รู้ทำไม เขาทำไม่ให้จอดก็ไม่จอดกัน ก็แล้วแต่เจ้านะครับแล้วแต่เจ้า เจ้าคิดว่าดีเจ้าก็ทำเลย ไม่รู้สิ <laughs> เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ ก็ถือว่าไอ้โทรโข่งนี่มันได้ใช้ประโยชน์นะZ900 เสียงใหญ่เชียว แม่นะ สี่สูบเรียงเสียงหวานของเรานี่เสียงมันยังไงมันเล็กๆแหลมๆนะ
กรุณาอย่าจอดรถกีดขวางทางม้าลาย ขอบคุณค่ะ
อันนั้นก็ยิ่งไปจอดขวาง <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันวะ สระบุรีฮะไม่รู้สิ ถ้าคิดว่าดีก็ทำไปฮะ จิ้วจิ้วจิ้ว ฝั่งนี้เสร็จต่อไปก็ฝั่งตรงข้ามเรานะ ฝั่งตรงข้ามเรา ที่จะปล่อยมาแล้วก็ฝั่งเรา ไม่รู้สิตำรวจอาจจะปล่อยอะไรเมื่อไหร่ก็ได้นะ เพราะว่าเขาก็อยู่ในป้อมนี้นะ และไอ้นั่นมัน ฝ่าไปทำไมล่ะนะโอ้ไปอยู่ตรงกลางแล้วนะ What the fuck มันคืออะไรวะเนี่ย เอาแล้วไป ไม่รู้ดิ มันยังไงล่ะเนี่ยเฮ้ย นาย ตาบอดสีเหรอ ไม่รู้สิ มันเกิดอะไรขึ้นเหรอทำไมถึงไปค้างอยู่ตรงนั้นนะ <laughs> แยกศรีอยุธยานี่วันนี้มีเรื่องเล่ามากมายจริงนะ ไปแล้วหนู <laughs> ตูไม่รู้ไฟแดงคืออะไร ก็แล้วแต่เจ้านะครับแล้วแต่เจ้า ใบขับขี่ตูซื้อมา ซื้อที่ไหนวะอู้ออดี้วะ โคตรสวย โอ้มันโฉบจริงนะ แม่คูเป้2ประตูนะครับ ตาฝั่งนู้นใช่ไหม ฝั่งเราหรือฝั่งนี้วะเย้ ไปเถอะผมเริ่มปวดฉี่แล้ว <laughs> ออกตัวมาเมื่อกี้ก็แทบจะกระโดดมา หวังว่าจะไม่มีรถไฟนะ